ฝันเห็นเตียง เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในช่วงนี้ท่านเองอาจจะต้องมาวิเคราะห์นะครับ หรือว่ามาชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนควรจะทิ้งไปนะครับ อาจจะมีสิ่งหนึ่งนะครับที่มองดูแล้วเป็นทางแยกที่จะจะต้องแยกไปซ้ายหรือขวานะครับ โดยพื้นฐานท่านก็จะเป็นคนที่มีเมตตาอยู่แล้วช่วยครอบช่วยเหลือผู้คนนะครับแต่ข้อเสียคือบางครั้งนะท่านอาจจะไม่ค่อยเด็ดขาดหรือใจอ่อนมากจนเกินไปนะครับ ในตอนนี้นะครับท่านอาจจะเผชิญความลำบากใจนะครับ สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามท่านก็ควรตัดสินใจนะครับ โดยมองนะครับว่าสิ่งที่ท่านทำนะมันยุติธรรมนะครับ หรือว่ามีความเท่าเทียมกันหรือเปล่านะครับ อย่าลำเอียง อย่าเอ็นเอียงนะครับ หรือว่าการตัดสินใจโดยใช้อารมณ์นะขอให้ใช้หลักของเหตุและผลนะครับ หรือว่าความยุติธรรมเป็นหลักนะครับในการตัดสินใจต่างๆในระยะนี้ ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้นะครับท่านจำเป็นต้องอดทนกับสภาพที่เป็นอยู่ที่ท่านกำลังเผชิญอยู่แนวโน้มในเรื่องราวต่างๆ อาจจะไม่เป็นไปตามที่ท่านคาดคิดเอาไว้นะครับ ทางที่ดีควรทำจิตทำใจให้เข้มแข็งนะครับ แล้วก็อย่าอ่อนไหวกับเรื่องต่างๆ มากจนเกินไปนะครับ ปล่อยวางจากสิ่งต่างๆลงบ้าง อาจจะช่วยให้ท่านนะครับ รับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของการงานก็มีแนวโน้มนะครับ ที่จะได้เปลี่ยนงานนะครับ หรือนะฮะท่านที่ทำงานเกี่ยวกับสิ่งพิมพ์นะครับ หรือว่าเป็นนักข่าวหรือแม้กระทั่งงานที่เกี่ยวกับโรงพยาบาล อันนี้ก็จะถูกโฉลกสำหรับท่านนะครับ การเงินท่านอาจจะต้องปรับนิสัยในเรื่องของการเงินเงินเงินทองทองของท่านนะครับ แล้วก็จะช่วยให้ สถานการณ์ทางการเงินท่านดีขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับต้องระมัดระวังนะครับ อย่าไปค้ำประกันใครนะครับในช่วงนี้นะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่ต้องใช้หนี้แทนคนอื่นนะครับ ความรักนะครับก็มีโอกาสที่จะเลิกร้างลากันนะครับ เป็นช่วงที่เปราะบางในเรื่องสัมพันธภาพ ตอนนี้ต้องระวังระวังให้มาก ใบที่สามนะครับ ท่านจะมีความเหนื่อยล้าอย่างมากนะครับ หรืออาจจะรู้สึกว่าอยาก หาเวลาพักผ่อนบ้างครับปล่อยความเครียดความวิตกกังวลให้หมดไปจากตัวท่านนะครับอาจจะมีการวางแผนที่จะเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้นผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากเรื่องต่างๆที่เข้ามาหาท่านนะครับในเรื่องของงานท่านก็จะรู้สึกเฉยๆไม่ค่อยอยากจะทำงานอะไรมากนักนะครับในอีกแง่หนึ่งก็อาจจะหมายถึงนะครับงานในลักษณะที่ท่านทำก็ไม่ค่อยมีอะไรท้าทายนะครับหรือว่าไม่ค่อยมีงานให้ทำนะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าบางคนก็ว่างงานแต่ว่าก็ยังสบายสบายชิลๆอยู่นะครับถึงว่าไม่มีงานทำก็ยังสามารถอยู่ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับเรื่องของการเงินก็จะเริ่มฟื้นตัวขึ้นนะครับแต่ว่ายังไงก็ยังไม่ควรประมาทนะครับ ในเรื่องความรักนะครับในคนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นโสดต่อไปครับ ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับสถานการณ์ต่างๆในระยะนี้นะครับอาจจะดำเนินมาถึงนะครับสถานการณ์ที่ถึงจุดสิ้นสุดนะครับหรือว่าบางครั้งท่านเองอาจจะมีความผิดหวังเกิดขึ้นนะครับมีความเครียดนะครับจนถึงที่สุดแล้วนะครับแต่ข้อดีก็คือว่าเรื่องราวต่างๆก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะครับปัญหาที่เรื้อรังมานานก็จะมีบทสรุปที่ชัดเจนเกิดขึ้นนะครับการงานนะครับก็อาจจะเกิดอุปสรรคมีความถูกกดดันนะครับหรือว่าโดนเด้งถูกบีบให้ลาออกนะครับบางคนก็จะลาออกจากงานนะครับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ระวังนะครับเรื่องการปัญหาทางการเงินอาจจะชักหน้าไว้ถึงหลังอาจบางคนอาจจะรุนแรงถึงขั้นปิดกิจการการเงินค่อนข้างย่ำแย่นะครับปัญหาหมุนเงินไม่ทันนะครับด้านสุขภาพก็ต้องระวังนะครับจะเกิดการเจ็บป่วยนะครับบางครั้งรุนแรงถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลมีเกณฑ์ที่จะต้องผ่าตัดนะครับความรักนะครับจะมีเรื่องให้เสียอกเสียใจนะครับเลิกลากันไปนะครับมีความสัมพันธ์อาจจะสิ้นสุดลงนะครับในช่วงนี้นะครับถือว่าดวงไม่ค่อยดีนะครับก็ถ้าให้ดีก็ควรจะไปนะครับหาโอกาสทำบุญไหว้พระนะครับนั่งสมาธินะครับก็จะช่วยกลับร้ายกลายเป็นดีได้ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลขหก หมายเลขสิบสอง หมายเลขสิบ หมายเลขสิบ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขหก หมายเลขสิบ หมายเลขสิบ หมายเลขสิบสอง